คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่บ่งบอกว่าเรามีชีวิตที่ดี อาจจะเป็นการที่เรามีสุขภาพดี มีความสุข มีเงินใช้ มีงานทำ จัดการหนี้สินได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ว่าถ้ามันมีได้เนี่ย มันก็ดีจริงๆ ใช่ไหมครับ แต่เรื่องอื่นๆล่ะ อย่างเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราล่ะ เราจะมองมันยังไง ผมเลยมานั่งคิดทบทวนแล้วก็ลองเขียนมันออกมาครับ ถึงเรื่องธรรมดาที่บอกว่าชีวิตของเรานั้นกำลังไปได้ด้วยดี สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังทำได้ดีกว่าที่เราคิด ลองติดตามฟังบันทึกของ The BookTeller ตอนนี้ครับ ผมบันทึกไว้เพื่อบอกตัวเอง และอยากจะแชร์ให้คุณฟังนั้นได้ฟังไปด้วยกันนะครับ เรื่องธรรมดาที่บอกว่าชีวิตของเรากำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับ คงจะเป็นการที่เราคอยตั้งคำถามกับตัวเอง รู้สึกสับสนกับชีวิตที่เป็นอยู่ แล้วรู้สึกสิ้นหวังเป็นบางวัน การที่เราเฝ้าตั้งคำถามกับตัวเอง สับสนในเส้นทางที่เราเลือก หรือแม้กระทั่งรู้สึกสิ้นหวังในบางวัน มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเสมอไป ในทางกลับกันความรู้สึกเหล่านี้ครับ คือเครื่องมือยืนยันชั้นดีว่า เราเปิดโอกาสและปรารถนาให้ตัวเองได้เติบโต เพราะมีเพียงคนที่ยังแคร์ชีวิต และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเท่านั้น ที่จะกล้าหยุดทบทวนและตั้งคำถามกับตัวเอง ความสับสนที่เกิดขึ้นคือหลักฐานว่าเรากำลังพยายามหาคำตอบเพื่อชีวิตที่ดีกว่า หรือไม่ได้ยอมแพ้กับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า การที่เรารู้สึกเจ็บปวด สับสนกังวล หมายความว่าลึกๆแล้ว เรายังคงรักและหวังดีกับชีวิตของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งนั่นครับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการมีชีวิตที่ดี เรื่องต่อมาคงจะเป็นการที่เรามีเวลาทำสิ่งที่ชอบ แม้สิ่งที่ชอบจะหมายถึงการนั่งดู Netflix ดู YouTube บนโซฟานุ่มๆ กินขนมขบเคี้ยวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่เกิดอยากกินเท่านั้น การที่เรายังสามารถเจียดเวลาเพื่อทำในสิ่งที่ชอบได้ครับ แม้กิจกรรมเหล่านั้นจะเป็นเพียงเรื่องเรียบง่ายอย่างการทิ้งตัวลงบนโซฟา เปิดหนังเปิดซีรีส์ใน Netflix หรือคลิปวิดีโอใน YouTube ที่ผ่านตามา พร้อมกับหยิบขนมขบเคี้ยวรสชาติถูกปากเข้าปาก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องโภชนาการมากนัก สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานชั้นดีของอิสรภาพในชีวิตที่เราครอบครองอยู่ เพราะหากชีวิตกำลังเกิดวิกฤต หรือเราต้องดิ้นรนอย่างหนัก เราก็คงไม่มีกระจิตกระใจหรือแม้แต่เวลาสักนาทีที่จะมานั่งผ่อนคลายแบบนี้ การที่เราสามารถอนุญาตให้ตัวเองขี้เกียจหรือทำตามใจปากได้บ้าง คือความหรูหราที่บ่งบอกว่าชีวิตของเรานั้นมีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจ เรารู้สึกผ่อนคลายกับตัวเอง รู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตได้ และมีพื้นที่ปลอดภัยให้ร่างกายและจิตใจได้พักเติมพลัง เรื่องต่อมาคงจะเป็นการที่เรามีเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คน อาจจะมีแค่1คน2คนที่เราสามารถฝากใจไว้กับเขาได้ การมีเพื่อนสนิทเพียงน้อยนิดครับ อาจจะแค่1หรือ2คนที่เรากล้าฝากหัวใจไว้กับพวกเขาได้นั้น ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าหรือโดดเดี่ยวเลย ในยุคที่โลกเชื่อมต่อกันได้ง่ายได้ แต่กลับหามิตรแท้ได้ยากยิ่ง การที่เรามีใครสักคนที่พร้อมรับฟังและอยู่เคียงข้างในยามยากลำบาก คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด มันบ่งบอกว่าเราได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้และคัดกรองความสัมพันธ์มาจนเหลือแต่เนื้อแท้ที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ และยังสะท้อนว่าเรามีความสามารถในการสร้างและรักษาสายใยความผูกพันที่ลึกซึ้ง ซึ่งมิตรภาพที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนของเรานี่แหละ คือเสาหลักทางจิตใจที่ทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างมั่นคงและปลอดภัย สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็มีแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คนที่เข้าใจเราใช่ไหมครับ และเพื่อนคนนั้นก็รักเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรื่องต่อมาอาจจะเป็นการที่เราเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อเทียบกับตัวเองเมื่อปีก่อน การที่เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเมื่อเทียบกับปีก่อน ไม่ว่าจะเป็นในด้านที่พัฒนาได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เราเนี่ยยังมีบางมุมที่ตัวเองแย่ลงหรือถดถอยกว่าเดิม นั่นคือสัญญาณของวุฒิภาวะและความจริงใจต่อตัวเองที่หาได้ยาก เพราะการรู้ว่าตัวเรากำลังแย่ตรงไหนไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความตระหนักรู้ที่คอยเตือนสติไม่ให้เรานั้นถลำลึกไปไกล และนำไปสู่การแก้ไขตนเอง การที่เราซื่อสัตย์ไม่หลอกตัวเองมองเห็นทั้งความภาคภูมิใจและจุดด่างพร้อยของตัวเองอย่างชัดเจน มันสะท้อนว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความจริง และกำลังกุมบังเหียนชีวิตไว้อย่างมั่นคง เพื่อประคับประคองให้มันดีขึ้นในวันข้างหน้า เรื่องต่อมาคือการที่เราสามารถพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดและเผชิญหน้ากับมันได้ดีกว่าเดิม การที่เราเริ่มพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้เจ็บปวดได้ หรือการกล้าหันไปมองมันแบบตรงๆได้ดีกว่าเมื่อก่อน มันบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ มันบอกว่าแผลในใจของเราเริ่มหายดีแล้ว เรื่องพวกนั้นมันทำอะไรเราไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เราไม่ได้หนีมัน แต่เราแค่อยู่กับมันได้แบบเข้าใจ พอมองย้อนกลับไปแล้วมันไม่เจ็บปวดเท่าเดิม นั่นแหละครับ คือตัวบอกว่าเราเก่งขึ้น เราผ่านมันมาได้อีกระดับหนึ่งแล้ว และพร้อมจะไปต่อกับปัจจุบันที่เรามี เรื่องต่อมาก็คือเรารู้สึกสนใจในบางสิ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการใช้ชีวิตให้มีความสุข การรักษาความสัมพันธ์ การเยียวยาความเจ็บปวด หนังสือ ภาพยนตร์ เซ็กส์ ประวัติศาสตร์ หรือสนใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างงานอดิเรกใหม่ หรือแค่สงสัยเรื่องรอบตัว สิ่งใดก็ได้ครับที่กระตุ้นให้เรานั้นอยากสำรวจมัน มันเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับ เพราะมันกำลังบอกว่าไฟในตัวเรานั้นยังไม่มอดดับ เรายังมีความอยากรู้อยากเห็น และยังมีกระจิตกระใจที่จะเรียนรู้โลกใบนี้อยู่ การที่เรามีอะไรให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำหรือค้นหาคำตอบ คือรสชาติที่ทำให้ชีวิตมันน่าสนุกและน่าอยู่มากขึ้น เรื่องต่อมาก็คือการที่เรารู้วิธีดูแลตัวเอง การที่เรารู้จังหวะชีวิตของตัวเอง เช่นรู้ว่าตอนไหนควรพักร่าง ตอนไหนควรลุยต่อ รู้ว่าเราต้องนอนกี่ชั่วโมงถึงจะรู้สึกดีสดชื่น ต้องหันหน้าไปพึ่งใครเวลาอกหัก ต้องทำอะไรเมื่อรู้สึกไม่ดี ทำอะไรแล้วรู้สึกสนุก เวลาเครียดต้องพาตัวเองไปฮีลใจที่ไหน เรื่องเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำคัญมาก การรู้วิธีดูแลตัวเองคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะพาตัวเองรอดและผ่านมันไปได้ เรื่องต่อมาก็คือ แม้ตอนนี้เราจะเหนื่อย แต่เราก็เชื่อว่าเราจะทำได้ การที่เรารู้สึกเหนื่อยกับอะไรบางสิ่งที่เราตั้งใจทำ แต่ลึกๆในใจก็ยังมีความเชื่อว่าเราต้องทำได้ คือพลังที่สำคัญ ความเหนื่อยมันเป็นแค่หลักฐานทางร่างกายที่บอกว่าเรากำลังพยายามเพื่อบางสิ่งอยู่ เราไม่ได้อยู่เฉยๆนะ แต่ความเชื่อมั่นนี่แหละครับ คือตัวบอกว่าใจของเรายังสู้ และไฟของเรายังไม่มอดดับ แม้เราจะเหนื่อยจนหมดแรง และหนทางยังอีกยาวไกล แต่เราก็ยังมีความหวัง ไม่ว่ามันจะคลุมเครือหรืองอนแง่นแค่ไหนก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ไม่ได้มุ่งมั่นไปยังอนาคตโดยไม่รู้จักยืดหยุ่น จริงอยู่ที่เรามีเป้าหมายและอยากไปให้ถึงใช่ไหมครับ อยากไปให้ถึงอนาคตที่ดีกว่านี้ แต่การที่เราไม่ตึงกับมันเกินไป รู้จักผ่อนปลนบ้าง มันคือเรื่องดีมากๆเลยนะครับ ถ้าทางตรงมันไปไม่ได้ เราก็แค่เลี้ยวอ้อมหน่อย ถ้าแผนแรกมันพัง ก็แค่ลองแผนใหม่ ไม่ใช่ดันทุรังชนกำแพงจนเจ็บตัว การที่เรารู้จักยืดหยุ่นปรับตัวตามสถานการณ์ ไม่ยึดติดว่าต้องเป๊ะทุกอย่าง นี่แหละคือความฉลาดที่ทำให้เรานั้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น และมีความสุขระหว่างทางมากขึ้น และเรื่องสุดท้ายครับ มันคือการที่เรานั้นสามารถผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ ลองหันหลังกลับไปมองชีวิตที่ผ่านมาของเราครับ เราจะเห็นว่าตัวเองนั้นผ่านอะไรมาตั้งเยอะ เรื่องหนักๆที่เราเคยคิดว่าจะไม่ไหว สุดท้ายเราก็ข้ามมันมาได้ การที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้ได้ มันพิสูจน์ชัดเลยว่าเราเก่งและเข้มแข็งกว่าที่ตัวเองคิดไว้มาก มันทำให้ตัวเรานั้นมีความมั่นใจมากขึ้น ชีวิตมันอาจจะไม่ได้ง่าย หรือปัญหามันก็อาจจะไม่ได้ลดน้อยลงไป แต่หากเรามองในแง่ดีครับ ก็คือตัวเราที่เก่งขึ้นฉลาดขึ้น จากบทเรียนพวกนั้น เราเริ่มรู้ทางหนีที่ไล่ รู้ว่าเจอแบบนี้ต้องรับมือยังไง รู้ว่าตัวเองต้องสู้อย่างไร ความยากลำบากที่ผ่านมา มันสอนให้เรามีภูมิคุ้มกัน เรื่องเหล่านี้เลยครับ คือเรื่องธรรมดาที่บอกว่าชีวิตของเรานั้นกำลังไปได้ด้วยดี การที่เราเผลอสงสัยในตัวเองบ้างมันแปลว่าเรายังแคร์และอยากดีขึ้น การมีเวลาได้นอนดูหนังกินขนมตามใจปากบ้างมันคือความอิสระ เพื่อนที่เรามีไม่กี่คนแต่วางใจได้มันคือความโชคดี เราเปลี่ยนไปจากปีก่อนรู้ทันข้อเสียของตัวเองมากขึ้นเจ็บปวดกับอดีตน้อยลงแถมยังดูแลตัวเองไหวในวันที่โลกใจร้าย ทั้งหมดนี้บอกเราว่าแม้ชีวิตอาจจะไม่ได้ง่ายขึ้นแต่ตัวเรานั่นแหละที่ฉลาดและเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าชีวิตของเราตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดี ขอบคุณที่สนับสนุนติดตามและคอยเป็นกำลังใจดีๆเป็นพลังบวกให้กับ The BookTeller นะครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ